all oh, day ถ้าเป็นประจํามาเธอหนารักช่นไหมและหากมาเธอหนาบอกกัว่าแต่เธอหนารักแค่ไหนรักทั้งฟ้ารือมหาสมุทรรักทุกพื้นดินและพื้นน้ำรักฉันที่สุดจะบอกกับบางที่มันยากที่จะออธิบายไม่ต้องต้งวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้ายไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันว่าเธอทําเพื่อฉันน่ะไม่ใช่เพื่อใครยาอมคิดย่อมทอําอยากไปยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจฉันช องตาตอนฉันถามเธอฉันยังบอกฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมือวมันนับมาวันเลยเดย์เธอไม่มีใครที่มาแทนที่และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปตัวประวัตของกจักรวานมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินจะพูดซ้ำลาย I never heard that before ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงจะบอกว่าฉันตัวประวัติทุกจักรวาลมันก็ยัง อยากจะ้ยินเธอพูดซ้ำล I never heard that before อยากจะ้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกว่าฉันได้ไหมเธอถงแมว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอมีชีวิตไปก็เเ่าไงก็อยู่กับเธอฉันไม่ต้องแกล้งทำเพื่อว่าแข็มแข่งถึงออนแอก็ไม่สำคัญรูสึรวแม้บางครั้งทุ่งกลาทำเป็นครหมถม่ด้แต่อยู่กับเธอแล้วฉันมันเต้นูสึกวาแม้ในทุกเวลา ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือเขาเพาเราก็เท่านั้นมีที่คนเื่นฉันไม่ใช่คนดีเอาไว้แทงยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใครใครกอดฉันไว้ทุกทุกคืนใจหุนใจไม่ยามนอนเมื่อไมื่ยามเติมเตียวมันน้ำมาวันเลยเดียถึงไม่มีใครที่มาแทนที่เธอและไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอด เวลาที่จะกวาดมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินทีกพูดซ้ำลาย I never heard that before ไมอยากได้ยินมันทุกวันเยากได้ยินเพียงแต่บอกว่าฉันที่กบอกเวลาที่จะกวาดมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินที่พูดซ้ำลาย I never heard that before ก็่อยากได้ยินมันทุกวนัน,ยน,อ,น,นอ,อ,อยากได้ยิน